เอาละครับ วันนี้พบกับผมจะมารีวิว ไอแพดมินิ หนึ่ง นะครับว่า Notepad จะสามารถใช้ได้หรือเปล่ากับ iPad ตัวเก่าเวอร์ชัน เก้าจุดสามจุดห้า นะครับ มีคนสอบถามผมมาหลายคนแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมา ลองแล้วก็รีวิว ทดสอบดาวน์โหลดและติดตั้งและลองเล่นให้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถใช้ได้จริงไหม กับเครื่องเก่านี้ ว่าสมควรซื้อไหมครับกับราคา สองพัน ผมซื้อมาในราคา สองพัน นะครับ ผมจะลองมาดาวน์โหลดและติดตั้งให้ดูนะครับ นี่นะครับ Notepad เวอร์ชัน iOS เก้า ขึ้นไปที่สามารถใช้ได้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดเลย ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่ครับ ระหว่างที่มันดาวน์โหลดอยู่นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ เพิ่มเติมนะครับว่า มันสามารถใช้ได้ YouTube Kids ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน มีคนสอบถามผมว่า YouTube Kids ได้ไหมครับ ผมก็ลองดาวน์โหลดให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูครับ ระหว่างรอ ไอ้ Notepad นะครับ ที่มันกำลังดาวน์โหลดและติดตั้ง เราก็จะมาลอง YouTube Kids ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันสามารถใช้ได้จริงไหมครับ ดูนะครับ อันนี้ ผมลองดูแล้วนะครับว่ามันก็ยัง เห็นไหม สามารถซื้อไปให้ลูกให้หลานเล่นได้เลยนะครับ
แล้วเข้าฟอบ
มาแล้วบิง
โคโค่หวัดดีบิง ว่าไงชาลี บูบูบูจูบง่ายหวัดดีแพนโดหวัดดีแพนโด สวัสดีลูล่า
มีบางคนดูรีบๆนะ
ปีอุ้ย
ไม่เป็นไรนะบิง
สบาย ไม่เป็นไรแหละ
อันนี้คือ YouTube Kids ซื้อให้ลูกให้หลานเรียน ได้นะครับ
สำรวจธรรมชาติ ณที่แห่ง
คุณจะซื้อเครื่องใหม่ก็ได้นะครับ
โทนา
ถ้ามีตังค์นะครับ แต่นี้ผม
นอนเนนไม่นอนดอเด็ก
ผมคิดว่าเครื่องนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ พอดีซื้อมาราคา
ท
สองพัน
อดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้พัดถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง ฝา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 ทนทานพอเอ่ยพอพานพอพานวางตั้งฟอฟันฟอฟันสะอาดจังพอเอ่ยพอสำเภา
อีกนานนะครับ ยังนานอยู่ ระหว่างนั้นผมก็จะมา อ่า เรามา อันนี้โหลดมาเพื่อเป็นการศึกษานะครับ ให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับ อ่า ลืมบอกว่าแบตตัวนี้ก็ทนมากเหมือนกันนะครับ แบตโคตรทนเลยนะ ครับ
Welcome to our online alphabet song with sound.
ซื้อมาเรียนรู้อันนี้ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะ อันนี้ผมเล่นไม่เป็นนะ เนี่ย เอาตัวนี้มา นี้โหลดมาให้ลูกให้หลานดูด้วยนะครับ
Chapter one. Nice to meet you.
ฝึกความรู้ภาษาอังกฤษ
บทที่หนึ่ง ยินดีที่ได้รู้จัก
Hello, my name is Anthony. Please call me Tony. I come from America.
Hello, Tony. I am Kathy. You can call me Kate. I am from Thailand.
โอเคครับ ก็ยังใช้ได้อยู่
Nice to meet you, Kate.
It is nice to meet you, too.
เคลียร์ก่อน อ่า มาแล้วนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย โน้ตแพด อ่า มีคนถามว่าใช้ได้อยู่ไหม อ่า ผมมาลองให้ดูเลยนะครับ ดูให้เลย ว่ายังใช้ได้อยู่ไหม ใครจะซื้อไปทำงานวาดรูปวาดอะไรทำรายงานก็ลองดูนะครับ Welcome อ่า วิธีต่างๆว่าสามารถทำอะไรวาดภาพ มีสีเนี่ยเขาวาดดูเขาสามารถทำได้แต่เรื่องวาดภาพนี่ผมไม่ถนัดนะครับ ผมจะมาลองเล่นให้ดูแล้วกันว่า ใช้ได้ไหม โอเค เราจะเพิ่ม รูปนะครับ ลองดู ก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่าคุณจะ เพิ่มหน้าไปก่อน คุณจะพิมพ์งาน การเรียน ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ ลองเพิ่มภาพใหม่นะครับ คุณจะทำรายงานทำอะไรก็มันก็สามารถทำได้นะครับ คุณจะแชร์ เป็นอีเมลเป็นโฟโต้ หรือคุณจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็สามารถทำได้ หรือว่าคุณจะปริ้น คุณก็สามารถทำได้ สรุปว่า มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ กับราคา สองพัน อ่ะผมจะให้ดูเครื่อง ผมว่า มันก็ สวยดูนะครับ แต่คุณจะมันเป็นเครื่องมือสองคุณรับได้ไหม เครื่องนี้เป็นโมเดล ไชน่านะครับ ผมยอมรับได้ครับมันก็เล่นดีเหมือนกันนะครับโมเดลไชน่า แต่ อ่าผมจะบอก คือ มันจะมีฝุ่น ใต้จอหน่อยหนึ่งนะครับก็คือมันเป็นเครื่องมือสองที่ เขาอาจจะซ่อมเปลี่ยนหน้าจอมาแล้ว ถ้าใครเซนซิทีฟหรือรับไม่ได้กับเรื่องพวกนี้ บางเครื่องเขาทำมาดีอาจไม่มีก็ได้แต่บางเครื่อง มีอย่างเช่นเครื่องผมก็มีอยู่ประมาณ สองจุดสาม จุด แต่ถ้าใครรับไม่ได้จะซื้อเครื่องใหม่ก็ได้นะครับถ้าคุณมีตังค์อยู่แล้ว อ่ะขอสรุปอีกทีนึงกันนะครับว่า Notepad สามารถใช้ได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับ